เอยโยซับก็ขอต้อนรับกลับเข้าสู่เกม Marvel Rivals กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกที่ผมจะมาเล่นกันนะครับทุกคนก่อนหน้านี้ก็ไปลองทดสอบ skill ให้ทุกคนได้ดูกันแล้วนะฮะ มา เรามาดู gameplay ของ Iron Man ดีกว่า ก็เป็นเกมแรกของผมเลยที่ลงสนามจริงๆนะฮะ
Help get that vehicle to its destination.
ไปครับเพื่อนเราไปไหนกันแล้วเนี่ย โอเค
Oh, I'm fine, don't mind me.
มา ยิงไป ยิงไป ยิง beam ฉีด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  beam อันนี้ตัวแทงเหรอ ตัวแทงก็ตายไปดิครับ โลกิตัวหนึ่งจัดไปจัดไป ยิง missile ไปหน่อยครับพวกเรียบร้อย มาดิครับ เฮ้ย ตัวอะไรเนี่ย Storm เหรอมันลอยอยู่เหรอถ้ายิง beam ใส่ไป ไม่น่าจะรอดแล้ว Storm ตัวนี้ หายไปไหนละ มันหายไปไหน ยิงไหมครับ นี่ปืนเรายิงไกลไงนี่
You're halfway there.
โอ้ โห
Keep going.
Iron Man ก็เป็นตัวที่เล่นค่อนข้างง่ายนะทุกคน
Keep forging ahead.
ไม่มีอะไรมากเลยครับ ลอยได้ก็แล้วก็ สามารถยิงใส่ศัตรูแบบนี้ได้ครับเฮ้ย
Almost there.
ไม่โดน เหรอ
Don't turn back now.
Punisher เราอยู่ข้างบนพวก นี่จัดไป
Whoever they are, they don't look friendly.
ตัวอะไรอยู่นี่ ยิงฉีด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 เรียบร้อยครับผม
Vehicle reached a checkpoint. Keep up the momentum.
มา ตัวอะไรเนี่ยเนโมเหรอมาดิครับ เรียบร้อยไอ้หลามไอ้หลามน้อย หลามน้อยโดนฉีดไป โดนฉีดไปหลามน้อย ตัวอะไรอีกตัวนึงอะครับ double kill ไป เฮ้ยมันเล่นง่ายมากเลย damage ก็แรงมากเลยนะฮะ ผมว่าถ้าเข้าเกมแบบเซิร์ฟจริงน่าจะโดน nerf แน่นอน เฮ้ย Iron Man มา Iron Man มา Iron Man มาตาย bot เปล่าวะ <laughs> เล่นกับ bot ป่ะเนี่ยครับ ยิง missile ไป ถอยถอยถอยยิงครับยิงไปเล่นมั่วๆก็ยิงไปยิงแบบมั่วๆก็ยิงไปปึ้มปืนใหญ่ไปแดกเรียบร้อยตายห่าหมด
Double K O!
เรียบร้อยหมด
Three!
น่าจะบอทแน่เลยวะ
Wow!
ว่าน่าจะบอทแน่เลย
Almost there!
โอเคไม่เป็นไรครับก็ test ระบบไปนะฮะเกมแรกก็ประมาณนี้แหละนะดูมันเดินกันดิ
Vehicle
โอเนโมฝั่งเรานี่หว่าไอปลาหมึกเนี่ย
We are undefeatable.
เรียบร้อยยิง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 ฉีดไปฉีด plasma beam ไปเอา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 หน่อยเอาหน่อยเอา missile ไปกินเรียบร้อยหมดอ่ะ Iron Man อีกตัวหนึ่ง
That's three!
เฮ้ย แล้วนี่มันเป็นบอทไงทุกคน ไม่ต้องเครียด ไม่ต้องซีเรียสอะไรมากครับ
Here comes trouble!
ตัวอะไรแอบอยู่ แอบอยู่แบบนี้ก็ตายดิครับ Rocket Raccoon
That's it! Don't let anything stand in your way!
เอา missile ไปกิน ใครมันยิงเพื่อนเรา ใครมันยิงเพื่อนเรา โลกิเหรอ ฉีดไป ฉีดไป Chaos อะไรจะมาเคอง Chaos อะไรตรงนี้ ไม่ได้กินหรอกพวก กูดก็มา ฉีดกูดไปก่อน ฉีดกูดไปก่อน เฮ้ยมันตายยากมากเลย เอาโลกิไปก่อน อยู่ข้างหลังใช่ไหม เฮ้ยใครมันยิงเรา เฮ้ยใครมันยิงเรา ถอยก่อน ถอยก่อน โลกิอะครับ เข้ามาหาเรายังไง เข้ามาหาเราทำไม เฮ้ย The Hulk The Hulk แปลงร่าง โอ้มันใช้ ultimate ใช้ ultimate ต้องชาร์จพลังไว้ละ โอ้โห ตายยากมากเลย เฮ้ย เหมือนกับว่าเรายิงแล้วก็ไปเพิ่มพลังให้มันว่ะ จัดไปพวก จัดไปพวก Iron Man มาอะไรตรงนี้เนี่ยอะขอยิงหน่อยละกัน มา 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 เพนีปาร์เกอร์ก็มา เฮ้ย เขาเป็นชัยไปแบบง่ายๆครับ ดูแล้วน่าจะเป็นบอทนะ ไม่มีใครค่อยจะยิงผมเลยอะหรือว่าผมบินอยู่แล้วเขามองไม่เห็นกันวะ แต่ว่าน่าเป็นบอทแหละ ไม่ตายสักตัว <laughs> คิวไปยี่สิบหกตัวขนาดนี้บอทชัวร์ๆโอ้โห ฝั่งตรงข้ามไม่มีใครคิวได้เลย มีคิวได้แค่สองคนเท่านั้นนะฮะ มาครับทุกคน เริ่มเข้าสู่เกมที่สอง ผมว่าเกมนี้น่าจะเจอคนจริงๆแล้วนะ เกมแรกก็ให้ทดสอบระบบทดสอบ skill ไปนะฮะ ไปกันครับทุกคน น่าจะเจอของจริงแล้วเกมนี้นะฮะ มา เฮ้ยเพื่อนเราอุ้ยโจมตีกระจกแตกได้ด้วย เฮ้ย โอ้โห เก็บรายละเอียดดีอยู่ครับ เฮ้ยเกมนี้เพื่อนเราไม่ค่อยเข้าไปเลยนะ ว่าน่าจะเจอของจริงแล้วแหละ
Looks like the mission area is yours to capture now. They captured the mission area!
มา ยิงไป ตัวอะไรมันยิงไกลๆตัวอะไรมันยิงไกลๆ Punisher เหรอ อีกทีหนึ่งตาย ไม่ใช่เหรอ จะตายแล้วตายแล้วอีกตัวหนึ่ง มายิงไป Punisher ครับมาดิครับ ตายแล้วจะตายแล้ว ฉีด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  เรียบร้อยเนี่ยเรียบร้อยเนี่ย ยิงไป Punisher ครับป้อมปืนนะครับ เรียบร้อย เฮ้ย โอ้ยโดนยิง มัน boost skill นี่ว่าขี้โกงมัน boost skill เรายังไม่ boost เลยโอ้โหหนีไม่ทันฮะ มาเจอคนจริงๆแล้ว ค่อยสนุกขึ้นมาหน่อยครับ ลุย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  อยู่ไหนกัน เกอร์เต็งมันกลางเกาะรัวๆเลยนะ โอ้โหตายอีกแล้วอ่ะ
You've captured more than half of the mission area.
เฮ้ย โดนอะไรวะเนี่ย Iron Man อีกแล้ว โอ้โหโดนระเบิด ไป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 เอาใหม่ครับ เดี๋ยวต้องเจอ ultimate ของเราบ้างละ
Judge, jury,
มา
executioner!
ลอยขึ้นสูง สวย สวยสองตัวละ เอา missile ไป
The area's almost yours!
ฉีด อ้าวบูทว่าไงบูท ว่าไงบูท โอเคเพื่อนฮิวให้อยู่ มันยึดจุดเหรอ อ๋อยึดจุดเหรอฮะเกมนี้ อ๋อด่านแรกก็เป็น เอารถให้ถึงที่หมายครับด่านนี้ยึดจุด
A nice deep. You'll have to keep fighting until we have a winner.
สวย ไปไหนละไปไหนละ ฉีด ฉีด
Maximum
Maximum Power กูยิงอะไรวะเนี่ยติดกำแพง
I like the cold.
ฉีดบูทไป อ้าวเรียบร้อยเฮ้ยแคปจุดไปได้เรียบร้อยด่านอะไรวะเนี่ยโคนรูมโอ้มันแบ่งเป็นหลายๆ mission หลายๆภารกิจนะฮะโอเคเกมแรกก็ kill ไปเก้าตัวแล้วก็ตายไป สองนะครับ
Thirty seconds before you attack.
assist ไม่มีเลยว่ะนี่ขนาดตัวเล่นง่ายๆนะยังเล่นแบบไม่ค่อยชำนาญเลยเกมที่สองครับเอาอะไรมากนะฝึกฝีมือไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวเราก็เล่นเป็นเองต้องใช้เวลาสักพักนึงอ่ะ
Get
ไปครับทุกคน
All you need to do is capture the mission area. Got it?
บินไปก่อนเพื่อนเลย ไปไหนวะเนี่ ย
When all this is over, I'm gonna drop the dopest album any timeline has ever heard.
โอเครอเพื่อนแป๊บหนึ่ง มาเฮ้ยมันอยู่ตรงนู้นว่ะมันมาไวมากเลยว่ะ โอ้มันมาไวมากเลย
A nice deep freeze.
ฉีดยิง ตายแล้วเนี่ย
Looks like the mission area is yours to capture now.
อุ้ย แม่งโดน ultimate ทำไมมึงรีบยิงจังเลยวะเนี่ย โอ้โหโดนเข้าไปเต็มๆโดนในรูนั้นแหละเต็มๆ
They captured the mission area!
<laughs> ultimate ทำไมมันได้ไวจังอะ ผมยังไม่ได้เนี่ย
Need some help.
มาตรงนี้ดีกว่า มันยิงจากไหน มา Iron Man
This is real firepower!
จะตายแล้วเนี่ย เฮ้ย rocket
The legions of
เอา missile ไปแดก เฮ้ยหลบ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  โอ้เกือบตาย อ้าว โดนอะไรวะเนี่ย โดนอะไรยิงอะ ตายเฉยเลย เฮ้ย ultimate ผมมาแล้ว
Their team's capture progress has passed the halfway point.
นะ Maximum Power ไปครับ โอ้คิวไปสิบเอ็ดตายไปสี่ มาที่เดิม
By the eye of Agamotto!
เราไอ้ตัวนี้มันยิงฟรีเหรอยิงฟรีเหรอครับอืม ยิงฟรีเหรอครับ ต้องจัดไป เรียบร้อย ยึดจุด
I like the cold.
สวย
Done. Knew we could do it. So much to smash.
มาดิมาดิมาดิ ถอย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 
There's gonna be a fight.
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยอะไรเนี่ย ถอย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  ถอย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 
I like the cold.
ฉีดไป เรียบร้อย เอาแม็กซิมัมไปปุ้ม
We are undefeatable!
ถอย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 จะตายจะตายจะตาย เลือดอยู่ไหนวะเนี่ยเลือดอยู่ไหนวะเนี่ย
Judge,
เลือดอยู่ไหน
jury, executioner!
ยิงไปโอ้โหโดนอัดเข้ามาในรู
Area. Keep
หาเลือดไม่เจอว่ะเพื่อนเราใช้เลือดไปหมดแล้วตรงนั้นน่ะ
Double K O! Control lost!
เอาไหมครับ ไป เฮ้ยฝั่งมันได้เปรียบอยู่อ่ะเจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์แล้วของเรายัง
They've almost got it!
ฉีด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 
Maximum pulse!
เฮ้ยมันยิง ถอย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 
It's the grand finale!
Rocket Rocket มาไหนเนี่ย Rocket มันหนี
We'll have to keep fighting until we have a winner. Control C!
เรียบร้อย ฉีด ใช้โล่เหรอใช้โล่เหรอสวยดิ
I like the cold.
มาดิครับ นี่
Three! It's okay.
เก็บไปสามตัว
Admit it. You need me.
อยู่ไหนวะเนี่ย
Almost yours!
ออกมานี่ดิ เอามันถอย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 
Some help. I like the cold.
จัดไป
By the eye of Agamotto!
Iron Man นะครับ โอ้โห โดนอัดใส่ว่ะ เฮ้ย เรากำลังยิงตัวอื่นอยู่อะ
Iron Man operational
โอ้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่ากันแล้ว เฮ้ย ลุ้น ฝ่ายเราหรือเปล่า โอ้ ได้ฝ่ายเราครับ สีน้ำเงิน capture ไปเรียบร้อยครับ โอเค สวยอยู่ เฮ้ย แล้วชนะไปเลยครับผม สองเกมไปไง สองต่อศูนย์ อ่า ลูน่าสโนได้ เอ็ม วี พี ไปนะฮะ โอเค kill ไปสิบสี่เลยเหรอ นั้นมั่นใจเหรอว่าเป็นตัว support อะเรา kill ไปเท่าไหร่ สิบเจ็ด ตายหก assist ไม่มีนะฮะ อ่า กดไลค์เพื่อนมาหน่อยครับ กดไลค์ กดไลค์ทุกคนไปเลย อ๋อ ที่ลูน่าสโนเขาได้ เอ็ม วี พี ก็คือเขา heal ไปทั้งหมดเนี่ย หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย นะครับ คือค่อนข้างที่จะเยอะแหละ kill ไปก็ สิบสี่ ตายสอง assist ไป สิบแปด ตัว โอ้โห โหดอยู่นะ นี่มันเป็นสาย support จริงๆอ่ะเนี่ย ถ้า support จริงๆต้องฉลามตัวนี้ครับ <laughs> สกอร์ก็เป็นของ support จริงๆเลยนะ สำหรับ Iron Man เนี่ยผมคิดว่ามันเป็นตัว damage ที่ค่อนข้างดีเลยนะ คืออาวุธทุกอย่างของเขาสามารถสร้าง damage ใส่ศัตรูได้แบบรุนแรงอยู่พอสมควรเลยนะครับ ยิ่งถ้าเกิดว่าเรา boost skill ความสามารถให้กับตัวเองแล้วเนี่ยจะมี damage ที่แรงยิ่งขึ้น แล้วก็ระยะการยิงต่างๆ มันจะเพิ่มมากยิ่งขึ้นด้วย ก็เป็นตัว damage หลักในทีมเลยก็ว่าได้นะครับ แข็งแกร่งขึ้นเยอะเลยนะ และตัวนี้ก็มีความยากอยู่ที่ สอง ดาวด้วยนะ ถือว่าค่อนข้างที่จะง่ายเลยทีเดียวนะครับ แต่เมื่อกี้ผมเพิ่งเล่นไปเกม สอง เกมไงก็เลยบังคับไม่ค่อยชินมือไม่ค่อยคุ้นมือเท่าไหร่นะครับ และเช่นเคยครับถ้าหากว่าทุกคนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์แล้วก็ subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วย แล้วก็ฝากติดตามรับชมคลิปต่อๆไปกันด้วยครับ คลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนครับ บ๊ายบาย